สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาประดับผ้าที่กฐินนะคะ เหลืออีกไม่เยอะนะคะก็นิดก็จะมัด เปลี่ยนคุณน้านะคะค่ะ ให้เสร็จนะคะ เหลืออีกไม่เยอะนะคะ ค่ะ ก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเนาะ งานกฐินนะคะฝั่งนี้ประดับผ้างานกฐินเรานะคะร่วมด้วยช่วยกันวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2568 กฐินเรานะคะกฐินสามัคคีสรศรีหมู่8ขอเชิญพี่น้องนะคะ FC ทุกท่านนะคะ มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะนี่ก็เราก็ประดับผ้า2ที่นะคะ ค่ะที่ศาลาหลังใหม่แล้วก็ หลังนี้นะคะ2ที่นะคะ เตรียมงานกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ศาลาหลังใหม่นะคะ ข้างบ้านนิดเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ศาลาประชาคมกลางหมู่บ้านนะคะ ใกล้ศูนย์สาธิต5แยกค่ะ วันนี้ เราก็จะเร่งนะคะ งานประดับผ้าให้เสร็จนะคะ ค่ะฝั่งนี้นะคะ คุณนาดาราก็ มัดนะคะประดับตั้งแต่ เช้าแล้วมั้งค่ะเนาะว่าตอนนี้ พักเที่ยงนะคะ นี่ก็จะมามัดช่วยนะคะ เพราะว่านี้ทำมาแต่ฝั่ง ศาลาหลังใหม่นะคะ มัดรอบเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มา ร่วมด้วยช่วยกันฝั่งนี้สักหน่อยนะคะ พอได้เบาแรงนะคะ ก็ เรียนเชิญนะคะ FC ทุกท่านวัน ที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ งานกฐินเราสรศรีหมู่8ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ร่วมบุญด้วยกันนะคะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนะคลาดมหาลาภังปเสธิเมนะมานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจน เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาไทย โย ไหว วางเสียน เวียนมาลาหอม หอมกลมพวมบาดาล สมสิงสังการถวยฟ้า ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือเธอสัจจาแม่นมันยิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอง ขอมควรโบ ชา ว่ามาเตอพระควานเอ้ยโอ บัดนี้ รัตนตยมณีดวงวิเศษบารบเหตุแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราชญ์เมธี พบมีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยับเกลา เนา นางพระทงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตผลเฝ้า ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิกบาย เสี สู่ขวานพระโพมีเฮียสู่เมืองแก้วโกปาเสไสวามาดเดือ ขวานเอ้ย นานา โสมสันสวงเชียงของคืนเพ เสียงเสียงพินเขียนไข่ ใส อยู่ โห ของสนสาวเสือเกือกวนบนนุน นำ วอนโปโซคำนำศรัทธามาโฮมบุญ คนผู้ดังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สากการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สา ธุ อ้าวหันนี่ โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรญานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวนพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยโป โป โปปาลิจิตผู้เลืองสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมฝูงคา ฝูงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังไพ่ฝ่าวนาหาฟ้าแดนสวงกวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาดมหาลาพังปเสทธิเมนามาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจน เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทย ย่อไว้ วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมเสียงสังการถวยฟ้า ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือเธอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอง ขอมควรโบ ชา ว่ามาเตอพระควานเอ้ยโอ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารบเหตุแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราชญ์เมธี พบมีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องผาศาสตร์บาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตบนฟ้า ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิกบาย สี
ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สุขวัญพระโกมีเฮียสู่เมืองแก้วปัวปาเสไสวามา
กฐิน มัดผ้าประดับผ้าที่กองกฐินเรานะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจนะคะ ช่องนิตยา ชาแนล บ้านสอ สวัสดีค่ะ